คุณยายมีคำถามเกี่ยวกับการรักษาไหมคะ
มียาใช้รักษาโรคไตไหมคะ
อย่างที่บอกไปอะค่ะ โรคไตที่คุณยายเกิดขึ้นเนี่ย มันเกิดจากเบาหวาน คือมีน้ำตาลในเลือดสูง มันคุมไม่ได้
ค่ะ ค่ะ
นะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่จะป้องกันไม่ให้ไตมันเสื่อมเร็วเนี่ย ก็คือต้องควบคุมน้ำตาลให้ได้ นะคะ
ค่ะ
ยารักษาโรคไตโดยตรงน่ะมันไม่มีนะคะแต่เราจะต้องควบคุมปัจจัยเสี่ยงหรือว่าสาเหตุที่ทำให้คุณยายเป็นโรคไตเรื้อรังของคุณยายเนี่ยก็คือน้ำตาลสูง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะคะ ส่วนในเรื่องของความดัน ความดันเลือดของคุณยายตอนนี้ปกติดี
ค่ะ
ไขมันก็ปกติดีนะคะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเราไม่จำเป็นต้องให้ยา แก้โรคความดันหรือว่าไขมันไป
ค่ะ
นะคะ แต่ว่าในอนาคตถ้าไตคุณยายมันไม่ดีไปเรื่อยๆ คุณยายอาจจะเกิดโรคความดันสูงได้
ค่ะ
นะคะ และอาจจะเกิดโรคไขมันในเลือดสูงในอนาคตได้อีกเช่นเดียวกัน ถ้าคุณยาย
ค่ะ
ไม่ได้มีการควบคุมอาหาร
ค่ะ
นะคะ เพราะฉะนั้นในตอนนั้นเนี่ยถ้าเป็นโรคทั้งเบาหวานความดันทั้งไขมันสูงเนี่ยก็ทำให้ไตคุณยายแย่ลงเร็วขึ้น
ค่ะ
นะคะ เพราะฉะนั้นตอนนี้สิ่งที่คุณยายทำได้เพื่อที่จะต้องป้องกันไม่ให้ไตเสื่อมเร็วเนี่ยก็คือต้องควบคุมเบาหวาน ควบคุมน้ำตาลให้ได้นะคะ
ค่ะ
แล้วก็ป้องกันไม่ให้เกิดความดันสูง ไม่ให้เกิดไขมันในเลือดสูงตามมา
ค่ะ ค่ะ
นะคะ ส่วน ภาวะแทรกซ้อนอื่นๆ หรือว่าโรคแทรกซ้อนอื่นที่จะเกิดขึ้นหาก ไตของคุณยายเสื่อมเร็วเนี่ยนะคะ เราค่อยมาว่ากันอีกทีหนึ่งมันจะมียาที่จะช่วยรักษาภาวะแทรกซ้อนเหล่านั้น
ค่ะ
นะคะ เพื่อป้องกันไม่ให้ภาวะแทรกซ้อนเหล่านั้นเป็นอันตรายถึงชีวิตได้
ค่ะ
แต่ว่ายารักษาโดยตรงที่เป็นรักษาโรคไตเนี่ยไม่มีนะคะ ที่คุณยายอาจจะเคยได้ยินเกี่ยวกับยาล้างไต
ค่ะ
จริงๆแล้วไม่ใช่ยาล้างไตนะคะมันไม่มีนะคะว่ายาใดที่จะทำให้
ค่ะ
รักษาโรคไตโดยตรง แต่สิ่งที่เราต้องทำสิ่งที่สำคัญก็คือการคุมน้ำตาล
ค่ะ ค่ะ
นะคะของคุณยายให้ได้ตามเป้าหมายที่เราต้องการ เพื่อไม่ให้ไตของคุณยายเนี่ยเสื่อมเร็วขึ้น
ค่ะ ค่ะ
นะคะ
ค่ะ